เจริญพรนักเรียนพระไตรปิฎกศึกษา ทุกท่านนะ ก็วันนี้ไปเป็นวันไหว้ครู นะประจำปีพุทธศักราช 2565 นะของ โครงการพระไตรปิฎกศึกษา นะเรียกได้ว่าวันนี้เราจะได้ ทำการ บูชาบุคคลผู้ควรบูชาก่อนนะทำการไหว้ทำการสักการะผู้ถ่ายทอดธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะมาสู่พวกเรานะแต่ว่าก่อนจะถึงพิธีไหว้ครูมาศึกษาธรรมะ กันในเบื้องต้นก่อนนะวันนี้ก็จะคุยในเรื่องของ ว่าเรียนพระไตรปิฎก อย่างไรนะ ให้ได้ปัญญาและได้บุญมาก นะเราจะศึกษากันอย่างไรถึงจะได้ปัญญาและได้บุญมากนะ เพราะว่าที่ ฟังกันอยู่นี้ก็มีทั้งนักเรียนพระไตรปิฎกศึกษาใหม่และมีทั้งนักเรียนเก่า <laughs> นะ นักเรียนเก่านี่ไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะก็เพราะว่าเราจะเรียนอาจจะเรียนมา ปีหนึ่งละ2 ปีแล้วนะแต่ละชั้นว่ากันไป นะแต่ว่าเราก็มาศึกษากัน ในเบื้องต้นก่อน เอาละนะทีนี้เมื่อเราจะศึกษาอะไรก็ตามจริงๆทุกวิชานะทุกศาสตร์เนี่ยมันจะมีกระบวนการศึกษาอยู่แล้วก็มีวิธีศึกษา นะ การนี้นะโดยตรงที่พระองค์ตรัสไว้นะ การที่เราจะเรียนอะไรแล้วปัญญาเกิดเนี่ย พระองค์บอกทางที่ปัญญาเกิดเนี่ยนะศึกษาแล้วเกิดปัญญาเนี่ยนะจริงๆมีเรื่องปัญญาเนี่ยในคัมภีร์อังคุตตรนิกายก็ตามสังยุตตนิกายเนี่ยจัดหมวดไว้ก็มีอยู่หลายส่วนแต่ว่าส่วนที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยจริงๆจะจัดอยู่ในหมวดธรรมที่เรียกว่า วุฒิธรรม4นะแต่พอเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย นะในคัมภีร์อังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตเนี่ยก็จะบอกว่า ถ้าจะศึกษาอะไรนะเอาภาษาในพระไตรปิฎกก่อนว่า ท่านกล่าวไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือ สัพปุริสสังเสวะการคบสัพพบุรุษ สัทธรรมสวนะฟังคำสั่งสอนของท่าน โยนิโสมนสิการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ธรรมานุธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา นี่ <laughs> สี่อย่างจำได้ไหม เอาง่ายๆ เอาแบบไปง่ายๆนะก็ตรงนี้เนี่ย หลวงพ่อตัดชีโวนะท่านก็เมตตาได้ เคยสรุปไว้นะเคยสรุปไว้ให้ว่าสัพปุริสังเสวะการคบสัพปุรุษเนี่ย ก็คือหาครูดีให้พบ สัทธรรมสวนะ ฟังคำสั่งสอนของท่านเนี่ยก็คือฟังคำครูให้ชัด โยนิโสมนสิการนะทำไว้ในใจโดยแยบคายก็คือตรองคำครูให้ลึก ธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็คือทำตามครูให้ครบนะเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆเนี่ยนะการที่เราจะศึกษาอะไรก็ตามเนี่ยเบื้องต้นก่อนเลยในความรู้ที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือหาครูดีให้พบ ฟังคำครูให้ชัด ตรองคำครูให้ลึกทำตามครูให้ครบสี่อย่างนะ จำให้ดีนะจำให้ดี นะทีนี้ของพวกเราเองเนี่ยเราก็พบครูดีแล้วอย่างวันนี้เราตั้งใจมาศึกษา พระไตรปิฎกศึกษาเนี่ยนะ เรียกว่าเราเจอครูดีแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูดีของเรา เรามีความเคารพเราศรัทธาท่านแหละว่าท่านเป็นครูที่เป็นผู้ที่บริสุทธิ์หมดจดห่างไกลจากกิเลสนะ เป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบแล้วนะความรู้ของท่านไม่ผิดละนะเป็นเทวดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่แล้วเราก็เลยมาศึกษาคำสอนท่านเรียกว่าเราหาครูดีพบ คือพระพุทธเจ้าเป็นครูดีของเราแล้วนะความรู้สึกนี้ นะต่อมาก็ฟังคำครูให้ชัดเนี่ย นะเราเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า ฟังคำครูให้ชัด นะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าฟังคำครูให้ชัดก็คือ เริ่มเข้ามาสู่การจะฟังละนะ เริ่มเข้ามาสู่การที่เราจะฟังธรรมละ ก็คือมาศึกษาว่าครูดีของเราเนี่ยคือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านสอนอะไรไว้บ้างนะ พอท่านสอนอะไรบ้างเนี่ย เราก็คือ เกิดไม่ทันนั่นนะ เกิดไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเกิดทันนี่เราคงจะไปหาไปเฝ้าไปกราบไปถาม ทีนี้ เมื่อเราเกิดไม่ทันท่าน คำสอนของท่านคำสอนของครูดีเนี่ย ท่านสอนไว้ว่ายังไงบ้างนะ เราก็ อยากจะเงี่ยโสตลงฟังอยากจะไปฟัง อยากจะไปรู้อยากจะไปเรียน เมื่ออยากจะไปรู้อยากไปเรียนแล้วไปหาตรงไหนได้เนี่ย โชคดีว่าในปัจจุบันนี้ นะ คำสอนของพระสัมมาเจ้าเนี่ย ได้ถูกจัดระเบียบจัดหมวดหมู่ไว้ นะ จากการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ไล่มา2 3นะแล้วก็มีการยก พุทธวจนะ ขึ้นสู่ การจารึกไว้เป็นตัวอักษรแล้ว นะเดิมนี่เขาท่องกันมาแบบมุขปาฐะ ทีนี้โชคดีว่าปัจจุบันเรา ถูก จารถูกจดเป็นตัวอักษรแล้ว อันนี้จะไม่ขยายความมากนะเพราะเดี๋ยวเราคงได้เรียน ในชั้นต้นของวิชาพระไตรปิฎกศึกษา พอ จารเป็นตัวอักษรแต่ละ ภาษาแต่ละภาษาแต่ละประเทศก็ บันทึกเก็บเสียงคำสอนนั้นไว้ละจนกระทั่งมีการพัฒนามาจนปัจจุบันเนี่ยเรามีพระไตรปิฎกภาษาไทยละ ก็คือเราโอเคเราไม่รู้ภาษาบาลีนะ แต่ว่าคณะพระเถราจารย์ที่ท่านรู้ท่านทำการ แปลภาษาบาลี แปลภาษาบาลีมาเป็นพระไตรปิฎกภาษาไทยละ นะเพราะในการเรียนพระไตรปิฎกศึกษาของเราครั้งนี้ก็เป็นไง เราก็จะสามารถเข้าไปถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยว่าท่านได้สอนอะไรไว้บ้างโดยที่เรายังไม่รู้ภาษาบาลีก็พอรู้ภาษาไทยแล้วก็อ่านพระไตรปิฎกภาษาไทยตรงนี้ออกได้นะนี่เริ่มเข้าสู่กระบวนการ ฟังคำครูให้ชัดนะฟังคำครูให้ชัด นะทีนี้ ส่วนตรองคำครูให้ลึกทำตามครูให้ครบนั่นแหละเมื่อเราเรียนแล้วนะ เมื่อเราเรียนแล้วฟังแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไรในพระสูตรต่างๆอย่างไรต้องเอาไปตรองนะเอาไปตรองให้ลึก พอตรองลึกแล้วเราก็มาทำให้ครบนะ ทำให้ครบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตั้งธงในการศึกษาไว้ก่อนว่า เรียนแล้วต้องเอาไป ปฏิบัติได้นะเอาไปทำตามให้ครบได้นะธงของการศึกษาพระไตรปิฎกนะไม่ได้เอาไว้โอ้จำไว้ทำอะไรไว้ เถียงกับใคร <laughs> แข่งกับใครไม่ใช่ก่อนวัตถุประสงค์คือต้อง อยากจะฟังคำของครูดีของพระบรมศาสดา เมื่อฟังแล้ว นะตั้งใจฟังแล้วฟังชัดแล้ว ก็จะตรอง ให้ละเอียดตรองให้ดีตรองดีแล้วก็จะไปปฏิบัติตามให้ครบเพื่อลดทุกข์ของเราเองหรือเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดในพระศาสนาตามลำดับตามลำดับแห่งความเพียรพยายามของเรานะตรงนี้ตั้งธงไว้ให้ชัดก่อน ต่อมาเนี่ยนะเมื่อเราจะ เริ่มเข้าไปศึกษาตัวคำสอนของพระสัมมาเจ้าแล้ว กระบวนการศึกษาทุกวิชาทุกอย่างนะ จะมีกระบวนการเดียวว่าศึกษา จำได้เข้าใจใช้เป็น ศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นนะจำให้ดีนะ เมื่อเราเริ่มเรียนเริ่ม พระอาจารย์แต่ละรูปท่านพาสอนในแต่ละหลักสูตรของพระไตรปิฎกศึกษาแต่ละพระสูตรแต่ละพระสูตรไปแล้วเนี่ย อันคือเข้าสู่กระบวนการศึกษา เมื่อศึกษาแล้วเราต้องจำได้นะเราต้องจำได้ ต้องจำให้ได้ก่อนถ้าจำไม่ได้นี่ มันเอาไปตรองไม่ได้ไง ตรองไม่ได้ก็ทำให้ความเข้าใจก็ไม่ได้ เมื่อเข้าใจแล้วต้องไปถึงนำไปสู่การใช้เป็น นะเพราะฉะนั้นศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นใช้เป็นในเบื้องต้นคือใช้ลดทุกข์ของตัวเองใช้ฝึกฝนลมตนเองใช้ปราบกิเลสภายในใจตัวเอง ใช้แก้นิสัยไม่ดีของตัวเองจนกระทั่งใจบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปตามลำดับตามลำดับได้นะ ศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นให้ครบกระบวนการนี้นะเรียนพระไตรปิฎกแล้วต้อง ไม่ใช่แค่รู้นะ คนไทยจะบอกเรียนไปทำไมเรียนไปประดับความรู้นะความรู้เลยเป็นไม้ประดับ นะเรียนพระไตรปิฎกไปเลยโอ้รู้พระสูตรนี้อ๋อเขาว่างี้ว่างี้ว่างี้ประดับความรู้อย่างเดียวไม่ได้นะไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง นะมันต้องเรียนไปต้อง สุดท้ายเอาไปใช้ได้นะเพราะฉะนั้นต้องให้เกิดกระบวนการให้ครบตั้งแต่ศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นนะศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นนะ นี่ก็เอามาจากไหนล่ะที่จริงเนี่ยนะก็เป็นการสรุป ของพระสูตรหนึ่งนะใน คัมภีร์อังคุตตรนิกายนี่แหละนะ ก็มีพระ รูปหนึ่งอะนะท่านถามพระเจ้านะพระอาจารย์เล่าโดยย่อแล้วกันชื่อพระปุณณิยะนะพระปุณณิยะเนี่ยท่านเข้าไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไปถามเอ๊ะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะที่ทำให้ภิกษุเนี่ยบางครั้งฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย บางครั้งก็รู้สึกแจ่มแจ้งบางครั้งก็ไม่รู้สึกแจ่มแจ้ง ภิกษุพอฟังธรรมจากพระเจ้าแล้วเอ๊ะบางทีก็รู้สึกแจ่มแจ้งจริงหนอเข้าใจบางครั้งก็ไม่เข้าใจก็ไปถามเหตุ กับพระสัมมาเจ้าว่าทำไมเป็นอย่างนั้น นะก็เข้าไปถามนี้เมื่อเข้าไปถามเนี่ย นะเมื่อเข้าไปถามแล้วเนี่ยเราต้องตั้งความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ถ้าพุทธองค์เทศนาเฉพาะบุคคลนะ คนนั้นจะเข้าใจแจ่มแจ้งแน่นอนเพราะท่านเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษเวลาท่านเทศท่านมีจิตอย่างลงสู่สมาธิทุกคำที่กล่าว จะเกิดประโยชน์เฉพาะตนนั้นถ้ามุ่งประโยชน์เฉพาะตนนั้นคนนั้นเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ท่านแสดงธรรมเป็นภาพรวม นะโดยหวังประโยชน์กับบางคน บางพวกเนี่ยก็จะมีพวกที่อาจจะยังไม่เข้าใจอยู่นะที่ในส่วนของพวกที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยพระองค์ชี้ไว้อย่างไรว่านะ อันดับแรกเนี่ยก็คือ พระองค์บอกภิกษุต้องมีศรัทธานะพอมีศรัทธาแล้วก็คือเป็นไงเข้ามาหาพุทธองค์ นะเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้พุทธองค์ เข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้ในการเรียนพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ยนะของพวกเราก็เหมือนกันนะจริงๆ พอเราเริ่มที่จะเปิดพระไตรปิฎกอ่านเนี่ยคือเริ่มเข้าไปหาพุทธเจ้า เริ่มเข้าไปหาพระพุทธองค์แล้วพระองค์ ก็เหมือนกับไปเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เปิดแต่ละหน้าอ๋อพระองค์เงี่ยหูฟังแล้วพระองค์จะว่าไงนะใช่ไหมเมื่อเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ สอบถาม นะสอบถามพระองค์ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไง นะเมื่อสอบถามแล้วก็ตั้งใจฟังแล้วทรงจำไว้ นะตั้งใจฟังเพราะบางทีฟังแล้วก็ลืมไม่ได้ทรงจำไว้ นะก็ธรรมของพระองค์ก็ไม่ได้เอาไปตรองไปปฏิบัติต่อ นะเมื่อ ตั้งใจฟังและทรงจำไว้ได้ก็ พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมก็คือการตรอง นะพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมแล้วก็จนกระทั่งเข้าใจอรรถเข้าใจธรรม แล้วปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรม ถ้าอย่างเงี้ยก็จะแจ้งชัดใน ธรรมที่พระองค์ได้แสดงไว้นะเพราะฉะนั้นต้องไล่สุดท้ายเนี่ยมาถึงต้อง ศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นกระบวนการ มาอย่างนั้นนะเป็นกระบวนการมานะอ้าวคราวนี้ เมื่อต้องศึกษานะเมื่อเราจะศึกษาแล้ว นะเมื่อเราจะต้องศึกษาในพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ยนี่บอกเทคนิคนะ เทคนิคที่หลวงพ่อ หลวงพ่อทัตตชีโวท่านเคยแนะนำเวลาเราศึกษาพระไตรปิฎกใหม่ๆท่านเคยแนะนำนะพระอาจารย์ไว้นะ ว่า เวลาเราศึกษาเรื่องอะไรเนี่ย ให้มองเป็นภาพนะให้มองเป็นภาพก่อนในเรื่องนั้นๆก็คือเราอ่านพระไตรปิฎกอ่านพยัญชนะนะ แปลงพยัญชนะเป็นภาพให้ได้นะ เช่นเราอ่านว่าครั้งนั้นในสมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตมฤคทายวันใช่ไหมเราเห็นภาพในนี้เนาะ ตัวหนังสือก็จะเขียนในบทธรรมจักรที่เราสวดกันนะยกตัวอย่าง บอกครั้งนั้นในสมัยหนึ่งพระสัมมาเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะ ได้ตรัสกับปัญจวัคคีย์ว่า พอได้อ่านตัวพยัญชนะแบบนี้ ปุ๊บ ภาพในใจมันเป็นยังไง ก็จะเป็นตามภาพนี้นะที่เราเห็นใช่ไหม เป็นตามภาพนะเรานึกในใจให้ได้เอ้ยพระองค์ประทับอยู่ที่ป่านะ แล้วก็แวดล้อมด้วยปัญจวัคคีย์5องค์เนาะ แล้วก็ พระองค์ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์นะก็คือตามภาพเนี่ยเห็นไหมกำลังตรัสกับพระปัญจวัคคีย์นะ ถ้าในภาพเนี้ยเราจะเห็นว่า ปัญจวัคคีย์เนี่ยนะทั้ง5รูปเนี่ย ตอนเนี้ยแสดงว่าเป็นตอนที่พระองค์แสดงธรรมเสร็จแล้ว นะจบแล้วเนี่ยอัญญาโกณฑัญญะนะก็ บวชเป็นภิกษุรูปแรกในพระศาสนาแล้วนะ บวชแบบอีหิภิกขุปสัมปทา นะ ที่เหลือยังไม่ได้บวชนะนี่รูปภาพนี่ถูกต้องมากเลยนะถ้าเราได้อ่านพระไตรปิฎกจริงๆเนี่ย เพราะอีกที่เหลือเนี่ยบวชค่อยๆทยอยบวชคือเมื่อดวงตาเห็นธรรมแล้วคือได้เป็นพระโสดาบันแล้วค่อยบวช ในพระศาสนาทยอยบวชมาเป็นลำดับลำดับนะเพราะฉะนั้นในวันแรกของการแสดงปฐมเทศนามีภิกษุเกิดขึ้นเพียงรูปเดียวนั่นแหละ นะภิกษุที่เป็นพระโสดาบันนะรู้ตามพุทธองค์องค์เดียวนะ ทีนี้เมื่อมองเนี่ยนะเมื่อมองภาพเนี่ยเมื่อเราอ่านตัวพยัญชนะ อ่านออกมาเป็นภาพแล้วเนี่ยภาพในแต่ละในบทพยัญชนะในตัวอักษรนั้น มองเป็นภาพปุ๊บแล้วเนี่ย ในภาพนี่คือภาพนะคำว่ามองเป็นภาพคือภาพใหญ่ๆที่เราเห็นอย่างนี้เช่นอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างมาบอกว่า พระสัมมาครั้งนั้นในสมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะแขวงเมืองพาราณสี นะ แล้วก็ได้ตรัสกับปัญจวัคคีย์ว่าภาพตัวอักษรว่างี้กับภาพนี้ เป็นภาพนะนี่ภาพปึ๊บเป็นภาพเสร็จในภาพนั้นจะมี เป็นจุดนะมองเป็นจุดเป็นจุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่หนึ่งจุด ปัญจวัคคีย์หนึ่งจุด นะปัญจวัคคีย์แต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์พระโกณฑัญญะ ภัททิยะมหานามะ วัปปะ อันสชิอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เมื่อมองเป็นภาพมองเป็นจุดแล้วแต่ละจุดแล้วก็มองเป็นความสัมพันธ์นะมองเป็นความสัมพันธ์ ว่าเอ๊ะแต่ละจุดมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเช่นนะความสัมพันธ์กันว่าอ๋อ เมื่อพระสัมมาเจ้านั้น นะประทับอยู่ที่ป่าอิสิปนะนั่งอยู่ตรงนี้นะปัญจวัคคีย์นั่งอยู่ตรงนี้นะท่านได้แสดงได้กล่าวได้ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์ นะมีความสัมพันธ์กัน ลักษณะแบบนี้นี่เป็นตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราศึกษาพระไตรปิฎกที่เป็นตัวอักษร ที่เป็นพยัญชนะแล้ว ดึงพยัญชนะออกมาเป็นภาพให้ได้ นะดึงพยัญชนะออกมาเป็นภาพให้ได้ เมื่อเราดึงพยัญชนะออกมาเป็นภาพอย่างนั้นได้ก็จะทำให้ เราชัดเจนขึ้นนะเราชัดเจนในตัวของ เนื้อหาธรรมะที่เก็บอยู่ใน ตัวอักษรเหล่านั้นนะตัวพระไตรปิฎกที่เราได้ศึกษานั้น นะทีนี้นะ ว่าง่ายพระไตรปิฎกเนี่ยคืออะไร นะเราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยนะ ก็จะศึกษาใน รูปของ พระไตรปิฎกถือว่าเป็น ศาสดา ได้เลยนะ ถือว่าเป็นพระศาสดาได้เลย นะใน มหาปรินิพพานสูตรเนี่ยนะ มหาปรินิพพานสูตรพระองค์ตรัสไว้ พระองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนอานนท์บางทีพวกเธอจะพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าอันนี้คือตอนที่พระองค์จะปรินิพพานแล้วนะใกล้จะปรินิพพานแล้ว ปาพจน์มีพระศาสดาล่วงแล้วพระศาสดาของพวกเราไม่มี ก็ข้อนี้พวกเธอไม่พึงเห็นอย่างนั้นธรรมและวินัยอันใดเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเรา เห็นไหม นะก็ในตรงเนี้ยยกมาให้เห็นภาพชัดเจนว่าพระองค์ตรัสชัดเจนเลยว่า เมื่อพระองค์ล่วงลับไปเนี่ยท่านไม่ได้ตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ แต่ท่านตั้งพระธรรมและวินัยเป็นศาสดาแทน เพราะในการที่เราศึกษาพระไตรปิฎกคือศึกษาพระธรรมของพุทธองค์นั้นนะ ศึกษาพระธรรมของพุทธองค์นั้นเป็นการศึกษา เพื่อ เป็นการศึกษาคำสอนของพระองค์อยู่ในนอกจากอยู่ในฐานะที่เป็นคำสอนแล้ว ยังเป็นการศึกษาในการใกล้ชิดตัวพระบรมศาสดาอีก เพราะพระธรรมมีหน้าที่เป็นเหมือนพระศาสดาแทนพระองค์ด้วย เหมือนทุกๆตัวอักษรที่เราอ่านไป นะทุกๆบทพยัญชนะที่เราอ่าน ในพระไตรปิฎกที่ยกมาให้เรียนนะ ต้องตั้งอยู่ในความเคารพเลยว่าเรากำลัง อยู่กับพระศาสดา เรากำลังอยู่กับ คำสอนที่พระศาสดาตรัสไว้แล้วทรงตั้งไว้ให้โดยยิ่งใหญ่แล้วว่านี่เป็นศาสดาแทนไม่มีใครแทนพระองค์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า เรานี่ ใกล้ชิดพระบรมศาสดานะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยใกล้ชิดพระบรมศาสดา พอได้หลักนะเพราะว่าสรุปแบบเอาเท่าที่สำคัญตรงนี้ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากให้เราดูนะอยากให้เราดูคือ คำที่พระองค์ตรัสเนี่ยนะคำที่พระองค์ตรัสนะ ธรรมที่พระองค์ตรัสเนี่ยพระองค์เนี่ยกล่าวเองเลยว่าตถาคตมีจิตหยั่งลงสู่สมาธิทุกคำที่กล่าว นะแล้วก็ในสีหสูตรนะ พระองค์แสดงธรรมด้วยความเคารพในธรรม นะเพราะฉะนั้นคำทุกคำที่พระองค์แสดงออกมานะแล้วถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นตัวอักษรนั้นนะ ทุกคำพูดนั้นล้วนกลั่นมาแล้ว กลั่นจากอะไร นะกลั่นจากการ เรียกว่าเห็นคุณค่าของการพูดมากและมีความเคารพมากในการที่จะแสดงที่จะบอกกล่าว ในข้อธรรมเหล่านั้น นะในข้อธรรมเหล่านั้นเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจตามธรรมนั้นแล้วปฏิบัติเพื่อจะได้เข้าถึงธรรมที่พระองค์เข้าถึง ซึ่ง พระองค์ใช้เวลาสร้างบารมี20 อสงไขยแสนมหากัป เพื่อมากล่าวคำพูดเหล่านี้นะคำพูดเหล่านี้ ในสีหสูตรก็พูดไว้ชัดเจนว่าการแสดงธรรมของพระองค์นี่พระองค์เล่าเองนะพระองค์ตั้งจิตไว้อย่างไรนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสีหมฤคราชออกจากที่อยู่ในเวลาเย็นก็คือว่าง่ายๆราชสีห์นะออกไปล่าสัตว์เนี่ย แล้วย่อมเยื่องกายเหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบบรรลือสีหนาท3 ครั้งแล้วออกเที่ยวไปหากิน สีหมฤคราชนั้นถ้าแม้จะจับช้างย่อมจับโดยแม่นยำไม่พลาด ถ้าแม้จะจับกระบือย่อมจับโดยแม่นยำไม่พลาดถ้าแม้จะจับโคย่อมจับโดยแม่นยำไม่พลาด ถ้าแม้จะจับเสือเหลืองย่อมจับโดยแม่นยำไม่พลาดถ้าแม้จะจับเหล่าสัตว์เล็กๆโดยที่สุดกระต่ายและแมวย่อมจับโดยแม่นยำไม่พลาด ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะสีหมฤคราชนั้นคิดว่า ทางหากินของเราอย่าพินาศเสียเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าสีหะนั่นแลเป็นชื่อแห่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ที่ตถาคตแสดงธรรมแก่บริษัทนี้แลเป็นสีหนาทของตถาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าแม้ตถาคตจะแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายตถาคตย่อมแสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ ถ้าแม้จะแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลายย่อมแสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ ถ้าแม้แสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลายย่อมแสดงโดย เคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพถ้าแม้จะแสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลายย่อมแสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ ถ้าแม้จะแสดงธรรมแก่ปุถุชนทั้งหลายย่อมแสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ โดยที่สุดแม้แก่ขอทานและพรานนกย่อมแสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตถาคตเป็นผู้หนักในธรรมเคารพในธรรม ตรงนี้เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า ทุกๆคำที่พระองค์กล่าวไม่ว่าจะแสดงกับใครภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นพระอรหันต์ก็ตามเป็น อนาคามีก็ตามสกิทาคามีก็ตามโสดาบันก็ตามหรือปุถุชนก็ตามหรือแม้แต่ผู้ที่ศีลยังไม่ครบเช่นนายพรานก็ตาม พุทธองค์ย่อมแสดงธรรมโดยเคารพเพราะฉะนั้นทุกคำที่อยู่ในพระไตรปิฎก อย่าปล่อยผ่าน นะอย่าปล่อยผ่าน นะเราสามารถดึงนะศึกษาแล้วนำไปสู่การปฏิบัติของเราให้ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ให้เราตั้งจิตตรงนี้ไว้ดีทีนี้นะโดยสุดท้ายเนี่ย คือธรรมะเนี่ยมีสองนัยยะก็คือหนึ่งนัยยะธรรมะนัยยะที่หนึ่งคือธรรมะที่พระองค์ เข้าถึงนะ ที่พระองค์เข้าถึงคือธรรมชาติบริสุทธิ์ที่อยู่ในใจ นะภาษาอังกฤษเรียก pure nature เราเรียกว่านิพพานก็ได้หรือพวกเราเรียกว่าการเข้าถึงพระธรรมกายก็ได้ ธรรมะนัยยะที่สองคือพระธรรมที่พระองค์สอนเรียกว่า teaching ที่เราศึกษาพระไตรปิฎกกันอยู่เนี่ยเรียกว่าศึกษา teaching นะคำสอนที่พระองค์สอนไว้ สอนเพื่ออะไรสอนเพื่อให้ผู้ปฏิบัติตาม teaching ตามที่พระองค์สอน เข้าถึง ธรรมชาติบริสุทธิ์ที่อยู่ในใจ เข้าถึง pure nature เข้าถึง ธรรมะนัยยะที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราศึกษาพระไตรปิฎกไป จนกระทั่งสุดท้ายเราสามารถจะปฏิบัติจะขัดเกลาตัวเองได้จนถึงเข้าถึงธรรมที่พระองค์เข้าถึงให้ได้ อันนั้นแหละก็จะเป็น เป้าหมายสูงสุดในการศึกษาพระไตรปิฎกนะตั้งหลักตั้งธงไว้ให้ได้อย่างนั้นนะตั้งใจไว้ให้ดีตั้งธงไว้ดีโดยสรุปสาระสำคัญจะศึกษาพระไตรปิฎกนะ ตั้งธงไว้ให้ถูกตั้งใจไว้ถูกว่าเอาเรียนแล้วเพื่อนำไปปฏิบัตินะแล้วก็ให้รู้ว่าในขณะที่เปิดพระไตรปิฎกอ่านเรากำลังนั่งใกล้พระบรมศาสดา นะกำลังใกล้ชิดพระบรมศาสดา เรียนด้วยความเคารพเรียนด้วยความชุ่มชื่นเบิกบานใจ แล้ว ก็ อย่าลืมหลักว่า หาครูดีให้พบเจอแล้วพระพุทธเจ้าฟังคำครูให้ชัดอ่านให้ดีพระไตรปิฎกเนี่ยนะตรองคำครูให้ลึกเอามาตรองให้ดีเลยนะอ่านแล้วตรองให้ดีแล้วก็ทำตามครูให้ครบตรองดีแล้วเอามาปฏิบัติเอามาฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าตรองแล้วตรองเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะ พัฒนาไปได้ นะแล้วก็ในการศึกษาก็อย่าลืมหลักการว่า ศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็น นะศึกษาจำได้เข้าใจใช้เป็นแล้วเวลาอ่านปุ๊บก็ แกะพยัญชนะออกมาเป็นภาพในใจ แล้วมองภาพเสร็จแล้วก็มองเป็นจุดว่าในแต่ละภาพที่มีตามพยัญชนะนั้นมีจุดไหนบ้างเป็นจุดเป็นจุดไป แล้วในจุดแต่ละจุดมีความสัมพันธ์กันอย่างไรอย่างนี้ก็จะพอทำให้เราเข้าใจ เนื้อความในพระไตรปิฎกได้ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะอ่ะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ